สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องครับมาแรง พ้อกัน นะครับ อยู่ที่ วัดถ้ำ ยังก่อนล่ะ
ใหม่ถ้ำแก้ว
วัดใหม่ถ้ำแก้ว อำเภอชนแดน จังหวัด เพชรบูรณ์ นะครับ พี่น้องหลังจากวันนี้ หลังจากเมื่อนี้นะครับอ่าเล่นเซตนะครับอยู่ที่ อำเภอลาดยาวนะครับ วัดศาลเจ้าไก่ต่อ นะครับ ซึ่ง มาแสดงบ่อยมากนะครับ เพิ่นพี่น้องทาง เอ่อ จังหวัดนครสวรรค์นะครับทางคณะกรรมการแล้วก็ผู้จัดงาน วัดศาลเจ้าไก่ต่อนะครับ เพิ่นให้ เกียรติให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมาเป็นดอกไม้ประจำงานซึ่งว่าจะมา สี่ห้าปีแล้ว นะครับสี่ห้าครั้งแล้วแต่จำไม่ผิดนะ นะครับกลับมารอบใดกับคนหลายคือเก่านะครับ คนหลายคือเก่า นะครับ หลังจากเสร็จก็เดินทางไปพ้อพี่น้องอยู่เพชรบูรณ์นะครับ เสร็จเพชรบูรณ์ก็ โง่คืนมานะครับ นครสวรรค์คือเก่า นะครับ วันนี้ เรายัง ออกจาก กระแส ความปังความเฮงความ เปรี้ยงป้างของ สองพ่อลูกนั้นมาได้อีกอยู่ <laughs> แล้วเราจะมาพูดถึงอีกนะครับสำหรับเพลงเอิญฮักนางเอกน้อยนะครับ แล้วก็ ยืนหนึ่งนั้นเขา ยืนเมานั้นอ้าย นั้นพี่ เพลงภาษาไทยนะ นะ บอกถึง ในเรื่องของการติดชาร์ต ว่าว่าสิเป็น เอ่อ top นะครับระดับ top top ของ ของ music อะไรเขาเรียกอะไร ของโลกนะครับ อันดับที่ สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสำหรับ เอิญฮักนางเอกน้อยหรือว่าขึ้นสิบสี่หรือเทือหนึ่งหรือเปล่า นะจะถ้าจะไม่ผิดนะ อันดับ สิบเจ็ด เอิญฮักนางเอกน้อย แล้วก็อันดับ ยี่สิบ ของพี่โจนะครับ ยืนหนึ่งมันเขา ยืนเมามันอาย แล้วก็ติดหนึ่งไม่มาแรง สี่ห้าหกวันเลยต่อกันตอนนี้ ตอนนี้ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ เปิดอยู่แต่ว่าเปิดเสียงบ่ได้นะครับ เปิดเสียงบ่ได้ ถ้าเปิดเสียงนี้มันจะเป็น master แล้วมันจะขึ้นแดง นะครับ มันจะขึ้นแดงก็เลยไม่เปิดเสียง แต่ก็เปิดเบื้องละเอียดนะครับ ตอนนี้ยอด ตอนนี้ยอดอยู่ที่ หกแสนโอ้หกล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสามวิวนะครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ยอดไลค์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นวิวนะครับ ยอดคอมเมนต์อยู่ที่หนึ่งแสนอ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นคอมเมนต์นะครับสำหรับเพลงสำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ บางคนมื้อนั้นเนาะเราลงคลิปเราก็เลยแบบโอเคซื่อๆว่า เอ่อ สุดยอดก็คือสุดยอด มาฮอดจุดนี้ได้คือสุดยอดแรงจั่งซี้นะ แล้วก็ก็ขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายนั่นแหละนะครับ วันนี้มีมีหลายคอมเมนต์อยู่ว่าต้องยกความดีความชอบให้ เอฟ ซี นะนะครับ บางทีก็ก็สิว่าเราแต่เราแบบญ้องศิลปินโพดบ่ยกความดีความชอบให้ เอฟ ซี บ่แม่นนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ความดีความชอบจุดนี้ล่ะก็คือ เอฟ ซี นั่นแหละนะครับ ถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็คือเพลงสองเพลงเนี้ยนะครับบ่มาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก็คือท่านนั่นแหละที่ที่ทำให้เพลงตอนนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ และตอนนี้ก็ยังสองในมาแรงนะ เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ เดี๋ยวว่าหมู่เจ้าคืออันดับหนึ่งนะครับหมู่เจ้านี่คืออันดับหนึ่งเลยมันต่อไปนะ เอฟ ซี เนี่ยคืออันดับหนึ่งที่ทำให้เพลงมาติดได้ขนาดนี้ อันดับสองนี่อ่าผู้ป้อนเพลง อันดับสามนี่ศิลปินความมหาชนของศิลปินแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ความน่ารักของศิลปินที่ทำให้แบบว่าแฟนคลับแฟนเพลงได้เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเอ่อเขาเรียกว่าหยังเข้ามาช่วยกันแชร์กันดันกันฟังนะครับ จนว่าเฮามีมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่คิดว่าเราจะมีเพลงติดชาร์ตอันดับโลก เพลงอันดับโลกบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง โลกใบนี้ของเราเนี่ยกลมๆนี่จักว่าจักประเทศ แล้วก็ค่ายเพลงไม่รู้กี่ค่ายเพลง ช่อง YouTube ไม่รู้กี่ช่องนะครับบ่แม่นว่าแค่ในประเทศ ในประเทศนี่คือหนึ่งในมาแรงนี่เราถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ติดแบบเอ่ออันดับโลกนี่คือแบบโอ้ยอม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  มีลิขสิทธิ์บ่เพลงนี่ก็ได้ ไม่มีเนาะ
ไม่รู้ แต่ฮักลาก็ยังมีเลย
เหรอ ฮักล่าถือเข้มไหมเอาเดี๋ยวผ่อนก่อน
อันนี้ก็อาจจะสู่เกมก็ได้นะ
อ่าผ่อนก่อนผ่อนก่อน อ่ะ บางคนอาจจะว่าเอ้า อันเปิดเพลงคือเปิดแต่เพลงผู้อื่นฟังแท้เขาในไลฟ์สดมีแต่เสียงเพลงผู้อื่น ปุ๊บเปิดเพลงอีหลาเนี่ยเปิดเพลงอีหลาว่าอะไรเปิดเพลงอีหลาเนี่ยติดแดงทันทีเลยเปิดเพลงตอนนี้คือ เปิดเพลงยืนหนึ่งกับอะไรมันติดแดง เวลาอัดคลิปอัดหยังก็เลยจำเป็นต้อง พยายามหลีกเลี่ยงที่สุดเลยคือหลีกเสียงเพลงนอกจากเราจะเปิดเพลงที่ เออ มันแบบว่า ไม่มีลิขสิทธิ์จริงๆนะครับ กับเพลงที่เฮาฟังควบคู่กันไปนี่แหละจริงๆก็ก็ฟังทุกเพลงทั้งเพลง หลักๆคือฟังอยู่แล้วเพลงวงเจ้าของเนี่ยนะครับ เพลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือหลักๆก็คือเปิดฟังอยู่แล้วแต่ไม่สามารถที่จะเปิดแล้วแบบว่า มาแสดง ใน ช่อง YouTube ในคลิปได้ พอเปิดแล้วมัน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 มีลิขสิทธิ์นะครับ มันเป็นเสียง master แล้วมันเป็นลิขสิทธิ์แล้วเป็นลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แดงด้วย เลยบ่สามารถที่จะเปิดให้พี่น้องแบบว่าคุยไปนำแล้วก็เปิดแบบซาวเพลงอีหลาฟังไปนำได้นะ เอาก็เว้าถึงกันไปนี่ล่ะนะครับแต่ก็ นั่นล่ะ ติดหนึ่งในมาแรงได้ย้อนไผ หรือว่าติดอันดับ top top ได้ย้อนไผ ก็เพราะ ทุกท่านทาง YouTube นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับขอบตาดำ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิงเลยเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรแพงนะครับพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นล่ะนะครับ บ่ต้องน้อยใจบางที่เฮาก็ เมื่อนั้นเราก็คิดว่าเรากล่าวถึงอยู่บ่ต้องน้อยใจบ่ต้องน้อยใจจั่งใดก็ เฮาก็ เป็นแฟนคลับ เฮารู้อยู่ว่าเฮาแบบเออเฮา เฮารู้อยู่ว่าศิลปินมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะแฟนคลับนั่นแหละนะครับ โอ้แล้วก็เหมือนถนนนี่แหละ มีทางโค้งได้ก็เพราะคนทำถนนนะเบิ่งเด้อ <laughs> คือโง่ครับแท้ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นนะครับอยู่ที่ อำเภอชนแดนนะครับจังหวัดโอ้ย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  โอ้ยวางสันเนาะ นะครับพอกันมาแรงอยู่เพชรบูรณ์นะครับ